สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้อยู่กำลังคิดฮอด ดี
Verkaufen und
ขอบคุณ ที่โทรมา
die
Hab ich auch schon.
macht fünf von mir da und dann schickt sie nach Thailand.
Ja? Ja, genau. นี่ให้นั่ง Man kann da drin sitzen. Da drin. Ja. Einkaufen, was zu essen, mitnehmen und da reingehen. Das kann man essen. ไม่เป็นไรค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหอมมากก๋วยเตี๋ยวหอมมากเลยค่ะ มาได้ใส่จ้ามาได้ใส่ค่ะก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ค่ะ แม่ค้าอยู่คนเดียวนะคะ ขายดีมากขายไม่ทันก็ช่วยบริการตัวเองนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้มะละกอชั่งมาแล้วนะคะ เขียนไว้พร้อมห้ามถาม
Papayota.
Was kostet denn Aubergine? 10 โอ้ถุงละ10นะคะพริกก็ถุงละ10นะคะ
10 Euro.
เขียนไว้แล้วค่ะ ห้ามถาม <laughs> แต่เราก็ถามไปแล้ว นี่เนื้อเหรอ เนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือหมูคะมีทั้งเนื้อทั้งหมูเขามีสองช่องอยู่นั้นเด้ไม่น้ำมันก็คนละช่องอยู่ น้ำมันก็คนละช่องอยู่น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแมงดานะคะ อันนี้แมงดานะคะ
ปลาร้าตาแดงแมงดา
น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกแมงดานะคะ ชุดหนึ่ง Was kostet komplett?
10 Euro.
อ่ะ
10 Baht.
10 บาท drei Stück 10 บาท
Drei Stück, ja.
สามกระป๋อง10เหรียญค่ะ ขวดละ100ไปนะคะเด้อมาค่ะพี่น้องค่ะ Kann man noch wählen, wenn man
Ja, Sie können auch dreimal ปลาร้า
Fleisch, ja. Magst du Chili Soße ปลาร้าน้ำพริกน้ำปลาร้า
Das ist wieder, was ich will.
<laughs>
Die scharfen Sachen lassen wir dann noch sein.
Einmal essen. <laughs> Einmal essen, immer essen.
Ja, so.
<laughs>
10 Baht.
ปลาทอดนะคะ15นะคะ
Lieber Suppe essen lieber.
Ja.
15.
Es gibt von Schwein und dann Rindfleisch, ja.
Ich kenne das.
Ja.
Ja.
Nein, hier gibt es zwei verschiedene da.
Ja, ich kenne das. Das ist in Bangkok immer.
<laughs> Ja.
Ja, da laufen wir auch Bangkok.
Was Ja, ไปตลาดมานะ <laughs> Ich habe gar keine Tücher dabei.
Ja, da gehe ich gerne hin in Bangkok.
Warte mal.
Das mag ich.
Ja, ich finde, es ist so viel Leute, es ist viel los in Bangkok.
Ist das gut?
So viel los. ส้มตำก็มีค่ะ มาจากไหนจ้าแม่จ้า
มาจากแฟรงก์เฟิร์ต
ไป ส้มตำเมืองหลวงนะคะ
เมืองหลวงเมืองหลวงแฟรงก์เฟิร์ต
เมืองหลวงฝั่งนี้เนาะ ปลาร้าเจ้มจนค่ะ เจ้มจนมากเลยแซ่บนัวนะคะ1 ขวด2.50 บาทเอ้า เดี๋ยว ใส่นี่นะ
เจ้า
รสแซ่บ
แซ่บพร้อมเจ้า
แม่ค้ารสแซ่บนะคะ ปลาร้ารสแซ่บ โอ้ยเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว ปลาร้ารสแซ่บนะคะ เข้มข้นค่ะ1 ขวด2.50 เหรียญนะคะ1 ลังมี25 24 ขวด45 ออยเนาะ45 เหรียญนะคะ6 ขวด12ก็ตกขวดละ2นะคะ
มีซอสผัดไทยขายค่ะตีเองเคี่ยวเองค่ะ
ป้าเถอะ
นักเลง
น่าทานเนาะ ทั้งนี้นักเลงกลับมา <laughs> แล้วก็ มีน้ำพริกรสแซ่บด้วยค่ะ น้ำพริกรสแซ่บนะคะ ขายดีๆนะคะ ขายดิบขายดีเนาะ คนเดี๋ยวคนก็มา เดี๋ยวคนก็มา มาดูแม่ค้านักเลงค่ะ แต่เราต้องอยู่ไกลๆ <laughs> เพราะยานนักเลง
ทำอาหารนักร้องนะคะ
นะคะ
นี่นักร้องกินนะคะ
เอาให้นักร้องเหรอคะ
ค่ะของคริสติน่าค่ะ
อันนี้คริสติน่าอากิระ
ค่ะ
อะไรนะ
คริสติน่าอากิล่าค่ะ
อากิระ
อาหารนักร้อง
อันนี้อาหารนักร้องนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คริสติน่าทานข้าว
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมู
ไข่ดาว
กรอบไข่ ดาวนะคะ ดาวกระจาย
เอาพริกน้ำปลามาใส่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านไหนนะเขาขายเสน่ห์เมื่อกี้เสน่ห์มาใส่จักหน่อยนะ
อ๋อใส่นี่แหละ เอาพริกน้ำปลามาใส่อันละอันแล้ว
แม่ค้าจะได้ นักร้องจะได้หลงไหล
กี่เอาไปกี่อันแล้ววะ
ป้าโถ มาถึงแล้วยัง
ยังเดี๋ยว6 โมงมาเนี่ยเอาข้าวไปส่ง
เอ้า คือเห็ดไว้แค่สอ ทอดเร็วจังผัดเร็วจังมันก็ยังไม่ร้อน
Ich habe jetzt
ย่านได้เป็นของคนอุบล
bei der Slate. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูค่ะดูค่ะ
เอาอะไรคะ
มีน่าจะเป็นผัดไทยเนาะไก่ทอดแล้วก็นี่ค่ะ อาหารคนธรรมดาทางนู้นของนักร้องก็อยู่นู่นเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่ค่ะ
อันเดียวกันหรือเปล่าคะ ร้านเดียวกันเนาะ มาค่ะ โอเค พี่น้องค่ะ คิวยาวแล้วบางร้าน บางร้านก็คิวยาวแล้วบางร้าน
ใหญ่ยาวตรง
<laughs> คิวยาวแล้วก๋วยเตี๋ยวคนต้องกิน <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อผักนะคะ โอเคโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอยู่งานไทยนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นเล็กค่ะ เส้นหมี่เส้นเล็ก อันนี้ห้ามขโมยเด้อ <laughs> พลาดไม่ได้นะ อันนี้ห้ามขโมยนะคะ ของแม่ค้าอุ้ยน่ากินมากเลย เมื่อปีที่แล้วก็ทำยำด้วยไม่ใช่เหรอร้านนี้ เนาะเราจำได้อยู่ก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากค่ะ น่าทานมากนะคะ มาเลยค่ะแม่ค้าจ๋ามาจากไหนคะสตุ๊ตการ์ดสตุ๊ตการ์ดเยอะนะทีมงานสตุ๊ตการ์ดเยอะมากเลย ดูนะคะ น้ำซุปนะคะ เจ้มจนค่ะ เจ้มจนน่าทานมากเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวป้าดค่ะน่าทานมากเลยอ่ะมีฝรั่งด้วยค่ะ
ของแม่ค้าลูก6 ออยค่ะพี่อร่อย
ลูกละ 6 เหรียญนะคะ คัดมาแล้วเนาะ
เอามายากค่ะ
ใช่ใช่ตามร้านไม่ค่อยมีเลย
จ่ายแล้วนะคะ จ่ายละจ่ายใส่ละน้อง
ก็จะมีแคบหมูนะคะ แม่ค้าทำเอง
เป็นเครื่องกันนะคะ
แคบหมูนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทอดกับปอเปี๊ยะนะคะ แม่ค้ามาจากสตุ๊ตการ์ดนะคะ แล้วก็มาอีกฝั่งนี้นะคะ ร้านของคุณพี่ปานีนะคะ ก็จะมีมะกรูดด้วยนะคะอุ้ยยอดมันเหี่ยวแล้วพี่ปานี
อะไร
ยอดมะกรูดมันเหี่ยวแล้ว
ไม่ไม่เหี่ยวมัน
มัน
เอาใส่อันแฮงเงอร์แล้วก็มันกระแทกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ฟื้นฟูของมัน
เดี๋ยวก็ฟื้นฟูเนาะโอเคค่ะ ถุงเท่าไหร่ปีนี้ ขวดเท่าไหร่ไอ้ลืมอันเท่าไหร่ปีนี้
ต้นละ20 ถ้าเอาสองต้น35ลด5
ต้นละ 20
บาท
ต้นละ20ค่ะสองต้น35นะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ มาเลย
มาเลย
ตอนนี้อยู่ที่งานไทยที่เวิร์ดค่ะ ถ้าอยากได้ก็เพิ่มสั่งได้นะคะ พี่ไปงานวัดทุกวัดค่ะ ทุกงานเนาะ
งาน
ไม่ใช่ อันนี้รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตค่ะ แต่ว่าถ้าอยากสั่งฮะก็ตามที่วัด พี่ปานีชิมได้ไหมน่ะ
อะไรอ่ะแมงน่ะเหรอชิมดิ
ทานเป็นไหมคะ มันคือดักแด้อุ้ยมันไอ้นั่นมันเย็นแล้ว
แต่อร่อย
มันเย็นแล้วมันไม่กรอบแล้ว
แต่อร่อยอยู่เพราะว่าเครื่อง
มีทรีนด้วยค่ะ มีทรีนด้วย
ช่วงเทียบ
อันนี้นะคะ มีแมงดาด้วยนะคะ
อ่าแมงดา
มีแมงดาด้วยนะคะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะใครอยากได้ใครสนใจนะคะ
แมงดาสดเอามายากนะเมืองไทยอ่ะเอามายาก
เอามาย่างเนี่ย
ตอนนี้เขาตรวจมากเข้มงวดนะพี่โชคดี
ถุงละ 4 ใครเอามาให้
เอามาเองกับ ไปมายังไง
ป้าด สนุกกลับบ้านแล้วสิ
จนลูกบอกว่าแม่จะเอามาได้เหรอแม่อย่าเอามานะเขาบอกว่า
เฮ้ยพี่แต่บางทีมันโดนตรวจนะ
พี่จะเสียภาษี
ก็นั่นน่ะถึงแกถึงบอกนี่ไงว่าแกโชคดี
นี่เขาบอก
เพื่อนน่ะโดนตรวจแล้วนะเออโดนให้
ใช่ใช่ใช่เขาตรวจเข้มเขาบอกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบอีกเห็นเขาว่า
ตรวจเข้ม ขนาดใส่สร้อยเขายัง
เออใช่
นี่เลยดูเลยสร้อยเธอของจริงหรือของปลอม แล้วก็ของใหม่หรือเปล่า
เขายึดหมดก็ยึดหมดถ้าจะเอาไป
ถ้าเกินบาท เกินราคาเขาก็ยึดเลย
ด่านนู้นแม่อยู่
แล้วก็ต้องไปทำเรื่องเสียภาษีอันนี้พูดถึงเรื่องการนำเข้าของเมืองไทยนะคะไส้กรอกย่างนะคะแล้วก็หมูทอดเนาะ
กี่ฝาแม่
มีสโนไวท์ก็มาค่ะคนแคะก็มี <laughs> คนแคะก็มีค่ะสโนไวท์ก็มานะคะ ขนมครกค่ะ
คือใบเตย
ไส้กรอกเท่าไหร่
ไส้กรอกสาอันนี้อันละสองค่ะสามไม้ห้าอันนี้อันละสองอันนี้ใหญ่ อันนี้อร่อยทั้งสองอัน
อร่อยทั้งสองอันนะคะเดี๋ยวไปคุยกับคุณแม่ก่อนเพราะว่าเดินกันคนละสายตอนนี้
กี่ฝาคะหนึ่ง
แล้วก็ผ่านเข้ามาข้างในนะคะข้างในก็จะมีอีกร้านนะคะ ซึ่งในฮอลล์นี่ก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะคืนนี้อุ้ย โดนหน้าขออนุญาตนะคะ
ไม่เป็นไร
ถามก่อนไม่กลัว ถ้าเกิด ไม่มีปัญหาเนาะโพสต์ได้ใช่ไหม
จ้า
YouTube
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นะคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซาลาเปา
ใช่ค่ะกะเพรา
รสดี 12
ไก่ไข่ดาวไหมคะ เอาก็ได้นะ
เหมือนไม่อยาก เหมือนไม่อยากอะไรก็ได้มันนะอะไรเอาก็ได้ว่าสั้น <laughs> ดูค่ะ อันนี้ค่ะของมาจากเมืองไทยทั้งนั้นเลย
จ้าทั้งนั้นเลยจ้า
ทั้งนั้นเลยนะคะแม่ค้ามาจากไหนจ้า
มาจากพาซูจ้า
เอ้าแม่ร้านไหนพานซู
บอนขายอยู่บ้าน
ขายอยู่บ้าน
จ้าค่ะขายออนไลน์ ขายกาแฟขายออนไลน์จ้ะ
ค่ะ
แต่ป้านี่ทำสดๆทุกครั้งเลยมาด้วยกัน
มาด้วย
จ้ะ
อ๋อแมนอยู่อันเดียวกันมันจังบ่ได้เสีย ก็ออกกันคนละครึ่ง
จ้ะ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะคะ
แมน
ปลาลงปลาร้าเอ้าอีหยังนี่
ยาย
น้ำดี ปลาแดง
อะไร สวัสดีให้ขายดี
เอาขนม
สวัสดีค่ะ
เด้อ ไปเอาน้ำแข็ง
เอาขนมไปให้ นี่เหรอ
น้ำจิ้ม
ฝน
เขาให้ตังค์เราบอก
น้ำจิ้มเนื้อวัวค่ะน้ำดีน้ำดี
ตังค์เกษตรนะ ตังค์เกษตรให้ขายดีเด้อยายเด้อ
ใครอยากได้
เอาถุงบอก
ไปเอาน้ำแข็ง รถตัวเองอับเมนเตยแล้วก็เลย
เอาก็คืออัพไว้แท้ล่ะ
เอาเกษียณแล้ว
เอาเกษียณก็อัพได้อันยังไม่อัพก็ได้
เนี่ยมันหลายตังค์ นะขอบคุณมากเด้อค่ะเด้อ
รถน่ารักน่ารัก
ค่าใช้จ่ายเกษียณแล้วลดค่าใช้จ่าย
มันก็ใช่อยู่ไม่เกาะของ มันก็จะใช้ได้
มีคิดอย่างนั้นแล้วช่วยกันเพราะว่าจริง
ไม่รู้สิ ก็ต้องใช้ไหมจะไปจะมาก็ต้องใช้ <laughs> อันนี้นะคะอีกมุมหนึ่งเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็น ชุด อันนี้นะคะชุดเล่นสงกรานต์ค่ะ <laughs> ชุดเล่นสงกรานต์ค่ะ <laughs> เสื้อผ้านะคะเป็นผ้าไทยเนาะ แล้วก็ นี่ค่ะโอ้น่ารักมากเลย นี่ อันนี้รักยมนะคะคิดถึงใครคะคิดถึง บ่าวมุกดากับ น้องสมเจต <laughs> ไอ้ลูกน้อยหอยสังของแม่โมนะคะ ลูกน้อยหอยสังกับรักยม แฝดสยองของพี่ แต่เพลงมันดังมากเลยเราก็ต้องไปลบอีกแหละ มีเข็มขัดด้วยค่ะ สวยมาก สวยค่ะสวย สวยมากเลยอ่ะแต่เราใส่ไม่ได้เนี่ย ผ้าไทย สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ